กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังกูท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดหูกระดิ่งตั้งลงคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่าน และคนที่ท่านรักครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ
กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่ห้ากุท่านครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ครับ ปีใหม่กันแล้วนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านมีเรื่องอะไรอย่างดีๆในชีวิตดีขึ้นพ่องต้องการพรอะไรอย่างประเสริฐนะครับพรอะไรอย่างดีๆต้องการอะไรอย่างพิมพ์คอมเมนต์ คือ แชร์ความรู้สึกแบ่งปันกันตัวนะครับ ครับผมก็มีแต่เรื่องดีๆนะครับที่อยากจะแบ่งมอบให้กับสำหรับชาว ทั้งสิบสองลัคนาราศีผู้ชมทุกท่านนะครับเดือนนี้นะมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย มีเรื่อง ที่ต้องอู้คุยกันกำนะครับวันที่ มีดาวง่ายนะครับวันที่เก้า เก้ามกราคมดาวพระพุธง่ายนะครับง่ายแต่มาอ่อนกำลังครับก็อ่อนกำลังจะมีเรื่องที่ต้องแนะนำย้ำเตือนสำหรับบางลัคนาราศีแต่ละเรื่องเหมือนกันนะครับต่อมาวันที่ สิบห้ามกราคมครับ ดาวพระอาทิตย์ง่ายนะครับโยกมาเป็นตำแหน่งจุลจักรถือว่าเข้มแข็งนะเพื่อคุณอยู่ สาวมกราคมครับดาวพระศุกร์ง่ายนะครับง่ายมาแล้วตำแหน่งดีที่สุดนะในรอบปีเพราะว่าตำแหน่งมหาจักรมีเรื่องดีๆเรื่องราวความเป็นสิริมงคลส่งเสริมให้ทั้งสิบสองราศี เรื่องอะไรอย่างพ่องเหมือนกันเดี๋ยวมาฟังพยากรณ์กันนำกรรมนะครับแล้วก็ช่วงปลายเดือนนะครับ มีดาวพระพุธง่ายเหมือนกันวันที่สิบแปดเนาะ ซึ่งก็ถือว่าดาวฟื้นกำลังมาแล้วนะครับดาวพระพุธเนี่ย มีเรื่องที่ต้องพยากรณ์นะครับ และมาอู้คุยกันสำหรับทั้งสิบสองลัคนาราศีจะได้นั่นเดี๋ยวเรามาฟังพยากรณ์แต่ละลัคนาราศีครับ ก็ต้องกราบงามๆนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับผมมาตลอดนะในตลอดปีที่ผ่านมาทั้งกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์นะให้กำลังใจแล้วก็ที่สำคัญมีบางท่านนะครับต้องกราบงามๆผมรอบนะเรื่องการขอให้ ซุปเปอร์แต้งนะเป็นค่ากำลังใจกันนะ จิบน้ำชาให้กันนะครับทั้งผมก็ต้องอาจารย์นบนะ กำเมืองโหราศาสตร์ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาครับ ลัคนาราศีสิงห์ครับหรือว่าท่านใดตีบ่ฮู้ลัคนาสถิต ก็ดูช่วงวันเกิดเพื่อดูราศีเกิดนะครับราศีสิงห์คือผู้ที่เกิด ช่วงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมถึงวันที่สิบหกกันยายนโดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับขอเชิญชวนนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ครับ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับเป็นดาวประจำตัวหรือว่าดาววาสนาของท่านเองนะครับคือดาวพระอาทิตย์ตัวแทนดาวคือเลขเลขหนึ่งครับ พิมพ์เลขหนึ่งรัวๆเก้าตัวครับ เลขเก้าคือดาวพระเกศนะครับความโชคดีและความมีโชคลาภครับ และก็ท่านต้องการพรอย่างประเสริฐกับพิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ขอท่านสุขสว่างกูเรืองกูประการที่พิมพ์เข้ามาครับ เลขหนึ่งรัวๆเก้าตัวครับ ส่งเสริมวาสนาท่านให้มีความเข้มแข็งนะครับ แล้วก็คลิปนี้พยากรณ์เนี่ยเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะนอกสถานที่นะครับที่ วัดไร่เหนือนะครับตำบลบัววัฒนาอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ มาพยากรณ์กันนะครับเรื่องของวาสนาการงานการเงินความฮักและกระดวงโชคลาภครับ ดูตีช่วงแรกนะดูตีดูตีดาววาสนากันก่อนนะครับ เจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับมีดาวพระอาทิตย์นะเป็นดาวเจ้าเรือนวาสนาเจ้าเรือนตนุนะครับ ซึ่งเดือนนี้มีการย้ายราศีอยู่หนึ่งเตี่ยช่วงต้นช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสี่มกราคมเนี่ย ดาววาสนาก็ยังครองตำแหน่งปกตินะครับอยู่ที่เรือนพุทธะนะช่วงนี้รู้สึกว่ามีกำลังมีไฟนะครับรู้สึกว่า จะค่อนข้างรู้สึกว่ามีกำลังเนาะกำลังกายกำลังใจที่ดีครับอยากจะ กึดนะกึดหนักนะจะเนี่ยโน่นเนี่ยนี่นะกึดอย่างเดียวบ่พอครับ ลงมือเนี่ยลงมือทำนะครับเรื่องของหน้าที่การงานนะครับทั้งนี้เนี่ยตลอดทั้งเดือนมีดาวพระอังคารเจริญพันธุก็ยังมาอยู่ที่เรือนพุทธะเช่นเดียวกันนะครับ พระอังคารก็เข้มแข็งก็แห้งอยู่นะไม่อยู่ อยู่จะนี่ความหมายดีก็จริงครับเจริญพันธุเนี่ยหมายถึงว่า มีไฟยิบจับอย่างยากให้เต็มตีนะครับมีความสำเร็จอยู่เรื่องของหน้าที่การงานนะครับโดยเฉพาะงานใหญ่ๆงานยากๆนะเพียงแต่ถ้ามองเรื่องของการใช้ชีวิตในบ้านความเป็นพันธุเนี่ยหมายถึงการ ได้ยกย้ายเปลี่ยนแปลงอย่างต่างๆช่วงนี้ก็ยังได้ดีนะครับ เพียงแต่มันเป็นกู่ศัตรูกันนะครับพระอาทิตย์กับพระอังคารมาอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ย ต้องระมัดระวังกู่วิวาทะนะเพราะว่ากู่ทะเลาะเบาะแว้งกันคนในบ้านนั่นแหละครับต้องอุคุยกันให้ดีนะบางครั้งก็อุคุยดีนั่นแหละครับเพียงแต่ความเห็นเรื่องสำคัญสำคัญบ่ใครตรงกันโดยเฉพาะกับคนตีอายุน้อยกว่าใครมีลูกมีหลานนะครับ ดูแลเอาใจใส่เปิ่นดูแลเอาใจใส่ลูกหลานให้ดีครับ มีเกณฑ์จะสร้างปัญหานะครับเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบายได้ด้วยนะครับ แต่ความหมายดีก็มีนะพระอังคารตำแหน่งนี้หมายถึงว่ามีเกณฑ์ได้ยกย้ายเปลี่ยนแปลงแล้วดี หมายถึงเรื่องของหน้าที่การงานนะครับขยับขยายอย่างได้ค้าขายกับขยายกิจการสาขาร้านค้าได้เดี๋ยวไปพยากรณ์ต่อตีดวงการงานทำกรรมครับ มองเรื่องของดาววาสนาเนี่ยจะย้ายทำกรรมในช่วงที่สิบห้ามกราคมครับดาวพระอาทิตย์ย้ายราศีนะครับโยกเข้ามาครอง เป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์และจุลจักรนะถือว่าดาวดีนะครับแต่มาตกอยู่จุลอริก็ถือว่าต้องมีอุปสรรคทดสอบอยู่พ่อง มองเรื่องของวาสนาโดยรวมก็หมายถึง ช่วงนี้นะสุขภาพร่างกายจะมีเกณฑ์ดีขึ้นแล้วก็ฟื้นขึ้นนะครับ คุณมีโอกาสแก้ไขปัญหาในเรื่องเก่าๆเดิมๆเนี่ย เนี่ยได้ดีนะเรื่องของปัญหาในบ้านก็ดีลองมา อู้คุยมาปรับปรุงอยู่นะมาแก้ไขกันอยู่นะเมื่อช่วง เกิงเดือนหลังใช้งานได้ดีนะมองเรื่องของการทำงานก็ได้นะครับจะเป็นดวงชะตาพิเศษค่อนข้างจะ โดดเด่นนะครับเรื่องของการแข่งขันเนาะงานการแข่งขันที่เนี่ยได้ดีครับ ทั้งนี้ครับมีดาวพระจันทร์นะเจริญวินาศกัญญาราศีอยู่หลายเตี่ยเรามาดูช่วงเวลาสำคัญต้องย้ำเตือนนะครับ ช่วงวันที่สิบถึงสิบเอ็ดนะก็ต้องระมัดระวังลูกหลาน เจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบายนั่นแหละครับสิบสี่ถึงสิบห้าระมัดระวังแฟนคนฮักครับจะบ่เข้าใจกันหรือว่าทะเลาะกันก็ได้นะครับรวมถึง แฟนอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบายได้นะครับ แล้วก็ช่วงวันที่สิบเจ็ดถึงสิบเก้านะครับ สำหรับเจ้าลัคนาราศีสิงห์โดยตรงเนี่ยต้องดูแลสุขภาพตัวเก่าให้ดีครับมีเกณฑ์จะเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบายได้ครับ ต่อมาช่วงวันที่สิบเจ็ดถึงสิบเก้าครับมีเกณฑ์ตีเจ้าลัคนาราศีสิงห์เนี่ย จะเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบายได้นะครับรวมถึงการเดินทางไกลด้วยเนาะต้องบ่ประมาทนะครับเดินทางข้ามประเทศข้ามจังหวัดนะครับคุณจะผ่านไปได้ครับ ดวงการงาน เจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับคุณมีดาวพระศุกร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเรื่องของการงานอาชีพและก็หน้าที่ครับ ซึ่งเดือนนี้กันยาราศีอยู่หนึ่งเตี่ยครับ ช่วงแรกนะช่วงกลางเดือนแรกวันที่หนึ่งถึงสิบเก้ามกราคม ช่วงนี้ดาวพระศุกร์นะโยกเข้ามาครองตำแหน่งพระเกษตรนะดาวอ่อนกำลังนะครับมาอยู่ที่เรือนพันธุนะเป็นเจ้าเรือนการสังคมตัวเองต้องมองว่าช่วงนี้นะครับวันที่หนึ่งถึงสิบเก้าของเจ้าลัคนาราศีสิงห์เนี่ย พยายามเนี่ยการในงานต้อง ตรวจทานตรวจสอบ การทำงานให้ดีการทำงานตีเกี่ยวข้องกับความถูกต้องนะ เอกสารคำอู้คำจาหนังสือสัญญาตัวเลขดูให้ดีครับพระศุกร์เป็นเรื่องของการเงินแล้วก็ตัวเลขตัว ไปที่ทำงานประจำเกี่ยวข้องกับการเงินตัวเลข หรือว่ากลุ่มที่ต้องใจความถูกต้องเนาะนักบัญชีการเงินแคชเชียร์นะดูให้ดีครับมีเกณฑ์จะผิดพลาด ด้านการสื่อสารโดยเฉพาะเรื่องของการเงินตัวเลขได้นะครับแล้วมันจะกระทบ การเงินหรือว่าสตังค์ในกระเป๋าเฮานะครับ รวมถึงเจ้าลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านที่ ใจโทรศัพท์มือถือนะโมบายแบงกิ้งดูให้ดีครับกดผิดกดพลาดนะเสี่ยงสตังค์ได้นะครับ เรื่องของการทำธุรกรรมออนไลน์เนาะต้องดูให้ดีครับ รวมถึงพระศุกร์เป็นเจ้าเรื่องการสังคมนะต้องอู้คุยกันให้ดีครับคนในตีทำงานครับ พยายามสื่อสารกันให้ชัดเจนนะบางครั้งมัน พอทำงานในตีทำงานแล้วสื่อสารกันบ่ชัดเนาะมันจะมีความผิดพลาดทางด้านการงานรวมถึงอาจจะ เปิ้นฮ้องว่าความรู้สึกเนาะหวังดีแต่สื่อสารไปผิดพลาดมันจะยังให้เราสร้างศัตรูในตีทำงานได้นั่นแหละครับต้องสื่อสารกันให้ดีครับ ต่อมานะครับภาพรวมในตีทำงานเนี่ย ตลอดทั้งเดือนยังมีดาวพระอังคารยังมาหนุนนำคนอยู่นะภาพรวม ในตีทำงานหมายถึงผู้รักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายนะครับยังคง สนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือคนดีอยู่นะครับเฉพาะ ยังดีเป็นเฉพาะยังยิ่งด้วยนะครับตัวว่าโดดเด่นครับเรื่องของการงานเนี่ย ใครทำมาค้าขายช่วงนี้ตลอดทั้งเดือนครับค้าขายออนไลน์ค้าขายตั้งไกลเนี่ยได้ดีครับ และการเรื่องของ โชคลาภลาภผลด้านการทำงานก็ถือว่ายังคงมีนะครับ ใครทำมาค้าขายช่วงนี้ก็ได้นะความสั่งซื้อใหญ่ออเดอร์ใหญ่เข้ามาอยู่นะครับ ต่อมามีดาวใหญ่ครับช่วงสำคัญสำคัญวันที่ห้าถึงหกมกราคมช่วงนี้ดาวพระจันทร์นะครับมาตกอยู่ที่เรื่องการสังคมก็เน้นย้ำผมกำครับช่วงเวลาที่สำคัญเลยนะห้าถึงหกมีเกณฑ์สูงครับที่จะผิดพลาด ทางด้านการสื่อสาร เอกสารสัญญานะครับดูให้ดีนะครับอย่าไปพลาดได้นะครับ ต่อมาเก้ามกราคมสิบมกราคมเป็นต้นไปครับดาวพระพุธย้ายราศีนะครับ โยกมาอ่อนกำลังเป็นปลาก็ต้องถือว่า ช่วงนี้พยายามระมัดระวังครับใครมีลูกน้องบริวารมีเกณฑ์จะสร้างปัญหาให้ได้นะครับนับจากวันที่สิบมกราคมเป็นต้นไปครับ ต่อมาสาวมกราคมครับดาวพระศุกร์เจ้าเรือนการงานย้ายราศีนะยกเข้ามาสถิต ครองมหาจักรถือว่าการงานนั้นดี ที่สุดในรอบปีนะครับในตั้งแต่วันที่สามมกราคมเป็นต้นไปสำหรับเจ้าลัคนาราศีสิงห์เนี่ย การงานจะโดดเด่นเป็นที่สุดงานประจำงานบริษัทงานองค์กรช่วงนี้ เนี่ยได้ดีแน่นอนโดยเฉพาะงานเชิงลุกนะเพราะงานเชิงลุก งาน ที่ได้รับมอบหมายพิเศษคุณที่เนี่ยได้ดีนะ มีโอกาสสูงที่เจ้าลัคนาราศีสิงห์เนี่ย จะได้รับโอกาสการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นพิเศษครับนับจากวันที่สามมกราคมเป็นต้นไปครับ ใครทำมาค้าขายต้องบอกว่า มีโอกาสสูงครับตีลูกค้าโดยเฉพาะกลุ่มของลูกค้ารายใหม่ ลูกค้ารายใหม่นะจะเข้ามาซื้อของคุณนักขึ้นนะและยังบอกต่อกับคุณด้วยนะครับ ถือว่าช่วงเวลาของการทำมาค้าขายดีที่สุดในรอบปีแล้วนะครับช่วงวันที่สามมกราคมนะจนถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ช่วงนี้มีโอกาสสูงครับ ลองจัดโปรโมชั่นเอาใจลูกค้าดูครับซื้อของคุณนักขึ้นตัวนะครับอู้อย่างกะอู้ง่ายให้หมดนะครับเสนอขายของโดยเฉพาะกลุ่มของ ธุรกิจสินค้าใหม่ๆผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เนี่ยได้ดีนะครับ แล้วก็ภาพรวมเรื่องของงานใหม่ธุรกิจใหม่เนาะใครที่ว่างงานอยู่นะช่วงตลอดเดือนนี้มีโอกาสสูงครับ จะมีงานเนื้อช่องทางอาชีพให้เลือกด้วยนะครับเป็นงานที่ส่งเสริมความก้าวหน้ากับคุณในระยะยาวได้นะครับ โดยในเดือนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีสิงห์ต้องการเสริมดวง ทางด้านการงานครับ ควรไปกราบสักการะขอพรนะครับจากพระพุทธรูป ปางสายญาติครับ ทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้แปดบาทเลขกำลังของดาวพระอังคารครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงการเงิน เจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับมีดาวพระพุธนะเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินครับ เดือนนี้ก็ย้ายราศีอยู่สองเตี่ยแต่แบ่งเป็นสองช่วงใหญ่ๆนะครับช่วงตีหนึ่งถึงเก้านะครับช่วงนี้ดาวพระพุธ ครองมาตรฐานปกติครับอยู่ที่เรือนพันธุเนี่ยถือว่าการ การเงินช่วงนี้ถือว่าดีนะครับยังคงต่อเนื่องนะครับไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ และก็ยังมีโชคมีลาภด้านการเงินตัวนะถือว่าดีแน่นอนครับใครทำมาค้าขายมาถึง โชคลาภด้านการขายของนะครับได้คำสั่งซื้อใหญ่เข้ามาช่วงนี้ รายได้ดีสตังค์ยิบจับสตังค์ก้อนได้เลยนะครับขยันให้เต็มตีไว้ก่อนนะครับ ต่อมาช่วงที่สิบมกราคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระพุธดาวใหญ่ราศียมกำยกเข้ามาอ่อนกำลังนะครับเป็นพระเนี่ยอยู่ที่เรือนพุทธะช่วงนี้ การเงินการหารายได้เนี่ยต้องต้องอู้คุยกันให้ดีนะใครทำมาค้าขายโดยเฉพาะนะครับ มีเกณฑ์นะตีรายได้อาจจะบ่ต่อเนื่อง ขายของพยายามขายเป็นเงินสดอย่างเดียวครับขายเป็นสินเชื่อเป็นเงินเจือจะมีปัญหาเบื่อทวงครับ กระทบเรื่องของ สภาพคล่องของคุณในระยะยาวนะครับรวมทั้งท่านใดที่ทำงานประจำงานบริษัทระมัดระวังนิดหนึ่งครับวันที่สิบมกราคมเป็นต้นไปเนี่ย มีเกณฑ์จะมีรายจ่ายหนักขึ้นรวมถึงมีคนมายืมสตังค์ครับ เฮ้ยยืมไปแล้วเสียตึงสตังค์เสียตึงมิตรภาพนะครับ ส่วนรายจ่ายสภาพคล่องตลอดทั้งเดือนเนี่ยช่วงวันที่หนึ่งสิบเก้านะมีรายจ่ายอยู่พ่องนะรายจ่ายประปรายเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับคนต่างบ้านนะครับหรือว่าหยวดยานพาหนะหนักขึ้นนะครับ ระมัดระวังนิดหนึ่งเรื่องของรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทางนั่นแหละครับ ภาษีสังคมตัวนะครับแล้วก็ต่อมาครับ ช่วงวันที่สามมกราคมเป็นต้นไปถือว่าคุณบริหารจัดการได้ดีนะครับเรื่องของ รายจ่ายเนาะ รายได้โดยรวมถือว่าอาจจะ มีปกติดีแต่มีรายจ่ายช่วงต้นเดือนนะครับวางแผนให้ดีครับ คุณมีสตางค์เหลือกินเหลือเก็บได้นะครับ ส่วนโชคลาภด้านการเงินการลงทุนนะถือว่าช่วงวันที่หนึ่งถึงเก้าเนี่ยมีโชคมีลาภแน่นอนครับลงทุนการเงินดีแน่นอนเป็นนักเทรดเทรดเดอร์นะครับ ต่อมาช่วงวันที่สิบมกราคมเป็นต้นไปก็ต้องดูให้ดีนะพิจารณาให้ถี่ถ้วนนะครับเพราะว่าดาว เรื่องของโชคลาภด้านการเงินเริ่มอ่อนกำลังแล้วนะครับก็ต้องดูให้ดีเป็นพิเศษแค่นั้นแหละครับ โดยในเดือนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับ ต้องการเสริมดวงด้านการเงินครับ ควรไปกราบสักการะขอพรนะครับจากพระพุทธรูปปาง สมาธิครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบเก้าบาทเลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ล โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงความฮัก เจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับ คุณมีดาวพระราหูนะเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิเรื่องของกูครองคนฮักนะครับ ซึ่งตลอดนี้ก็ยังครองมาตรฐานปกติแต่ตกอยู่ที่เรือน มรณะนะครับต้องอุคุยให้ดีครับใครที่มีแฟนมีครอบครัว มีคนฮักอยู่แล้วนะครับ มีเกณฑ์จะเวลาบ่ใครตรงกันพ่องนะ บางท่านกันในตีการงานครับยังคือต้องห่างไกลกันพ่อง ควรเอาใจใส่กันให้หนักนะครับอุคุยกันให้ดีเติมเต็มหยอดคำหวานให้กำลังใจกันให้หนักครับโดยเฉพาะช่วงเกิงเดือนแรกเนี่ยดาวพระศุกร์ก็ยังมาอ่อนกำลังหำกำนะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบเก้าเนี่ย มีเกณฑ์จะมาเข้าใจกันตัวนะครับต้องคุยกันให้ดีให้กำลังใจครับ ต่อมาช่วงที่สามมกราคมเป็นต้นไปถือว่าถือว่าดีขึ้นนะครับแต่ก็ยังต้องเอาใจใส่กันให้หนักนะครับบางท่านกับแฟนอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยบ่สบายได้ ดูแลกันให้ดีครับพัฒนา ความสัมพันธ์ให้ดียิ่งขึ้นนะความสัมพันธ์กับไปได้นะครับสำหรับผู้ที่มีครอบครัวมีแฟนคนฮักอยู่แล้วครับ ส่วนเจ้าลัคนาราศีสิงห์ผู้ที่ยังโสดนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าดาวฮักใหม่ก็กลับมาดีขึ้นนะเพียงแต่ดาวพระศุกร์ก็ยังอ่อนกำลังอยู่นะ ช่วงต้นเดือนเนี่ย มีคนเข้ามาอู้คุยหรือว่า เป็นญาติพี่น้องแนะนำมาฮู้จักก็ได้นะครับเพียงแต่ต้องดูใจกันยาวๆครับ แล้วก็ช่วงปลายเดือนครับสามมกราคมต้นไปถือว่าคุณจะมีเสน่ห์หนักนะครับสำหรับ เจ้าลัคนาราศีสิงห์เนี่ยคุณจะมีเสน่ห์หนักขนาดนะมีคนเข้ามาอู้คุยช่วงนี้แล้วก็มีเกณฑ์เขาจะอายุน้อยกว่าคุณตัวนะครับฮักละอ่อนนั่นแหละครับอู้คุยกันได้นับจากสามมกราคมครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องการเสริมดวง ทางด้านความฮักครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจาก พระพุทธรูปปางสมาธิครับทำบุญเปียสตังค์ จำนวนตีลงใต้สิบเก้าบาทเลขกำลังของดาวพระพระสบดีครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงโจกลาภ เจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับมีดาวพระพุธนะเป็นดาวเจ้าเรือนพุทธะเรื่องของโชคลาภที่หับจากตัวเก่านะครับโชคหับ และการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ เดือนนี้กับยาราศีอยู่หนึ่งเตี่ยครับโดยช่วงต้นเนี่ยช่วงวันที่หนึ่งถึงเก้ามกราคมดาวพระพุธโยกเข้ามาครองมาตรฐานปกติอยู่ที่เรือนพันธุนะครับ ช่วงนี้เลขน้ำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณเนี่ยก็คือเลขเกี่ยวกับบ้านครับ เลขทะเบียนบ้านเลขเกี่ยวกับรถหรือว่าเลขทะเบียนรถของคุณนั่นแหละครับหรือเลขสามครับ ต่อมาช่วงวันที่ สิบมกราคมเป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนครับดาวพระพุธย้ายราศีโยกเข้ามาครองอยู่ที่เรือนพุทธะนะครับ อ่อนกำลังนิดนึงเป็นพระนะช่วงนี้ก็พยายามเบาๆหน่อยนะครับเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ถ้ามองเรื่องของเลขน้ำโชคเลขเสริมดวงเลขมงคลเนี่ย ก็คือเลขเกี่ยวกับบุตรหลานและลูกหลานที่คุณเลี้ยงอยู่ครับเลขวันเกิดหรือเลขปีเกิดของลูกหรือหลานที่คุณเลี้ยงอยู่นะครับหรือเลขเกี่ยวกับ ตัวคุณเองนะครับวันเกิดปีเกิดหรือเลขอายุของคุณครับ หรือเลขห้าครับ ส่วนดาวที่คุณจะได้โชควาสนานะครับในเดือนมกราคมนะช่วงกลางเดือนเลยนะครับกลางเดือนเนี่ย ดาวเด่นคือดาวพระจันทร์นะครับหรือเลขสองครับ ดาวรองคือดาวพระพุธหรือเลขสี่ครับ โดยในเดือนนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับต้องการเสริมดวงตะด้านโชคลาภครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบเก้าบาท เลขกำลังของดาวพระพระสบดีครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลกับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ล โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ
ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ